สำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> ก็ยังวนเวียนกันอยู่ในในเรื่องของ Rhythm Country นะครับอย่างเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรจะต่างกันมากมายนักเท่าไหร่นะครับมันแค่ ตัดโน่นเพิ่มนี่เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับในลักษณะนี้ เราแค่ดูว่าเล่นไงลักษณะนี้ เราใช้เบสอันนี้ คู่นี้ หรือจะคู่นี้ก็ได้ โอเคลักษณะนี้หนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง หนึ่ง สอง และ สาม สี่ และ เอาใหม่เอาเบสอันนี้เอาเบสอันนี้ก่อน หนึ่ง สองและ สาม สี่ และ หนึ่ง สองและ สาม หนึ่ง สองและ สาม สี่และเห็นไหมมีแค่นี้ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ และ อย่าลืมนะครับตรงนี้เวลาเราจะเล่น เสียงแบบขาดขาดห้วนห้วนเราต้องบังคับด้วยมือซ้าย เห็นนะ อ่าแล้วก็ยกมือซ้ายขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวมือขวาลงไป ยกมือซ้ายขึ้นอ่า แล้วก็จังหวะที่สะกิดขึ้นก็เหมือนกัน อ่าแล้วก็ยกมือซ้ายขึ้น พอเร็วขึ้นก็ เทคนิคนี้เราสามารถฝึกแบบนี้ได้ ดีดลงไปแล้วก็ยกมือซ้ายขึ้น อ่า ยกขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็สะกิดขึ้นก็เหมือนกัน โอเคไปฝึกเวลาว่างๆนะครับ ทีนี้เข้าประเด็นใหม่ลักษณะนี้ จังหวะที่หนึ่งเบสอันนี้ หนึ่ง สองและ อ่าสามเบสอันนี้ สาม สี่และอ่า หนึ่ง สองและสาม สี่และเอาใหม่หนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่งอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง สองและสาม สี่และหนึ่ง สองและ สามสี่และอ่าหนึ่งสองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่และหนึ่ง สองและสามสี่และหนึ่ง สองและสามสี่และหนึ่ง สองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่และหนึ่ง เอาใหม่หนึ่งสองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่และหนึ่ง สองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่และหนึ่ง สองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่และ อีกทีหนึ่ง หนึ่งสองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่และหนึ่ง สองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่และหนึ่ง สองและสามสี่และหนึ่งสองและสามสี่และหนึ่ง สองและสามสี่และหนึ่ง สองและสามสี่และหนึ่ง โอเคพอเร็วขึ้นก็หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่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  อ่ะเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผม เลยครับ